ก็สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ช่องที่ดินราคาถูก by ธีระวัฒน์นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆนะครับ อยากมีบ้านสวยๆแบบนี้นะครับ ก็ต้องมาหาเราที่โครงการบ้านสวนศุภวัฒน์ที่เห็นอยู่ด้านหลังผมเนี่ยพื้นที่ 200 ตารางวานะครับ แล้วก็บ้านเนี่ยพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านทั้งหมดเนี่ยก็คือตามรั้วที่ล้อมไว้ตรงนี้เลยนะครับ ตัวบ้านนะครับมีทั้งหมด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำแล้วก็ 1 ห้องครัวนะครับ แล้วดูอากาศตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมถ่ายอยู่เป็นเวลา 10 โมงนะครับ อากาศดีมาก คือแล้วบริเวณนี้นะครับเป็นวิวเขา แล้วก็อยู่บ้านโป่งใกล้กรุงเทพนะครับ พื้นที่นี้อยู่ห่างจากกรุงเทพเนี่ยคุณขับรถมาจากกรุงเทพแค่ประมาณชั่วโมงครึ่งก็ถึงที่แห่งนี้แล้วนะครับ แล้วออกไปหน้าปากซอยก็เป็น CJ เป็นเซเว่นแล้วก็เป็นตลาดชุมชนแล้วนะครับ บริเวณนี้คือสวยงามมาก แล้วดูทีมงานของพี่วัดนะครับ ดูบ้านด้านหลังผม บ้านด้านหลังเนี่ยคือบ้านที่ทีมงานของบ้านสวนศุภวัฒน์เป็นคนสร้างนะครับ แล้วก็บ้านหลังนู้นด้วยนะครับ เห็นตรงนู้นไหมขาวๆน่ะ คือโครงการของที่วัดนะครับ เราจะขายเป็นที่ดินเปล่า แต่ว่าเราจะมีแบบบ้านให้เพื่อนๆเลือก ถ้าเกิดใครอยากได้ที่ดินเปล่าก็ได้ หรือว่าใครอยากได้บ้านพร้อมที่ดินก็ได้ บ้านหลังนี้นะครับ มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 52 ตารางเมตร ซึ่งมันก็พอเหมาะกับครอบครัวเล็กๆ พ่อแม่ลูกนะครับ แล้วก็สามารถต่อเติมด้านนอกได้ด้วยอย่างที่ผมบอกเลย แล้วด้านหลังนะครับ อันนี้คือจุดเด่นของบ้านสวนเลยนะครับ ที่ พี่วัดเขามองเห็นนะครับ ว่าทุกคนเนี่ยก็คือต้องการมากๆก็คือบ่อน้ำแบบนี้นะครับ เราสามารถเก็บน้ำไว้ใช้ได้ตลอดทั้งปีนะครับ ซึ่งน้ำตรงนี้ที่เห็นอยู่นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้คือไม่เคยแห้งเลยนะ ผมมาถ่ายก็ไม่แห้งเพราะว่าเราขุดเจอสะดือบ่อครับ ตรงสะดือบ่อด้านล่างเนี่ยทำให้มันมีน้ำผุดผุดผุดขึ้นมาอยู่ตลอดเวลานะครับ ตรงนี้ก็เลยไม่แห้งเต็มที่ก็จะลดลงไปต่ำนะครับ แต่ว่าก็ที่เห็นเนี่ยบ่อลึกประมาณ 5 เมตรเลยนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่เงียบๆที่ต่างจังหวัดผมว่าที่แห่งนี้เหมาะ เพราะว่าใกล้กับ CJ 7 แล้วก็เข้าเมืองไปไม่ไกลครับ จากตรงนี้เข้าบ้านโป่งแค่ประมาณ 20 นาทีก็ถึงแล้วครับ เดินทางง่ายครับ แล้วถนนเนี่ยมีอนาคตครับ เพราะว่ากำลังจะขยายถนนให้กว้างยิ่งขึ้น ที่แห่งนี้นะครับมีโรงงานอยู่ 3-4 แห่งเลยทีเดียว ว้าว เท่ากับว่าบริเวณนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้แบบว่าจะซื้อที่อยู่อาศัยอย่างเดียวก็สามารถซื้อเพื่อปล่อยทำเป็นโรงแรมปล่อยเช่า หรือทำเป็นบ้านพักอะไรเงี้ยปล่อยเช่าก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีคนที่เป็น ทำงานโรงงานอยู่บริเวณนี้ด้วยครับ
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศรอบๆของแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะให้ดูภาพมุมบนก่อนนะครับ แปลงที่ผมบอกเนี่ยยังเหลืออยู่อีก 2 แปลงนะครับ ก็คือ A1 แล้วก็ A2 นี้นะครับ แต่ละแปลงเนี่ยมีขนาดพื้นที่ 400 ตารางวานะครับ หรือก็คือ 1 ไร่นั่นเอง และเดี๋ยวเรามาดูคลิปนะครับที่ผมพาลงสถานที่จริงจากมุมด้านล่างกันครับว่าจะสวยแค่ไหน
ที่เห็นเมื่อกี้นี้ก็คือเป็นบ้านที่เราส่งมอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้บ้านแบบนั้นนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่กว้างกว่านั้นด้วย ผมมีมาเสนอครับ ด้านหลังของผมตรงนี้ นะครับ เราเพิ่งได้ที่เพิ่มมาใหม่ครับ แล้วเราก็แบ่ง 2 แปลงสุดท้าย แล้ว 2 แปลงนี้นะครับ มีขนาดพื้นที่กว้างกว่าหลังเมื่อกี้นี้ของคุณลูกค้าเมื่อกี้นี้ด้วยนะ เพราะว่า แปลงที่ผมยืนอยู่ตอนนี้นะครับ มีขนาดพื้นที่เป็น 1 ไร่ครับ ก็คือมากกว่าครึ่งหนึ่งมากกว่าเท่าหนึ่งของหลังเมื่อกี้นี้ที่ผมพาไป นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสร้างบ้านขนาดเดียวกันเลยนะครับ เพื่อนๆจะมีพื้นที่ด้านข้างเนี่ย เพิ่มขึ้นอีก เอาไว้ต่อเติมทำโรงรถทำสวนเกษตร ปลูกต้นไม้ทำไร่ สบายมากนะครับ เพราะว่า สิ่งหนึ่งที่เหมือนกับแปลงเมื่อกี้เลยก็คือ น้ำบาดาลเนี่ยน้ำบ่อขุดเนี่ย เป็นน้ำเดียวกันครับ เท่ากับว่า ถ้าบ่อไหนแห้งก็จะแห้งทั้งหมด แต่ว่าเท่าที่ผมดูมาเท่าที่ผมรู้มานะครับ ชาวบ้านบอกว่าตั้งแต่ที่ขุดมาตรงนี้ไม่เคยแห้งเลยครับ มันก็จะอยู่อย่างนี้ตลอดนี่ เห็นไหมครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้จะได้พื้นที่ที่ขนาดใหญ่กว่าแปลงเมื่อกี้นี้อีกเท่าหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่1ไร่ครับ ถ้าอยากได้บ้านสวยๆแบบเมื่อกี้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆอยากดูแคตตาล็อกของทางทีมงานบ้านสวนศุภวัฒน์เราก็มีแคตตาล็อกให้เลือกเพิ่มอีกมากมายเลยครับ บ้านสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วเอาบ้านสวยๆเหล่านั้นมาตั้งไว้ตรงที่ดินตรงนี้เลยนะครับ คุณก็จะได้แบบโอ้โห มีบ้านมีพื้นที่อยู่ใกล้ชุมชนนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้เมืองใกล้เซเว่นใกล้ CJ บรรยากาศแบบนี้วิวเขาวิวทุ่งนาอย่างเงี้ย นี่เพื่อนๆเห็นหมุดเขตตัวนี้ไหมครับ ตัวนี้นะยิงตรงไปสุดเลยนะครับ แล้วก็ตึ๊ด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 หน้ากว้างยาวเลยนะครับ นี่ติดถนนหน้ากว้างเลาะยาว ไปจนถึงรั้วบ้านหลังนั้นนะครับ รั้วบ้านหลังนั้นนะครับ จนถึง ตรงนี้ พื้นที่โดยรวมคือ50 เมตรครับหน้ากว้าง เพื่อนๆจะได้พื้นที่เป็นผืนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ นี่ครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้าง50 50นะครับ ลึกเข้าไปด้านในนะครับเนี่ย30 เมตรครับ ก็จะเป็น50คูณ30นะครับ พื้นที่โดยรวมเนี่ยก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ตรงนี้เพื่อนๆรวมแล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดก็คือ400 ตารางวานั่นเองก็คือ1ไร่พอดีเลยนะครับ นี่เลยพื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่1ไร่ นี่ มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำไฟถึงนี่ดูเสาไฟฟ้านะครับ เสาไฟฟ้ามีเสาไฟฟ้ามีเห็นไหมครับ เสาไฟฟ้ามีแล้วก็มีเพื่อนบ้านแล้วนู่นลูกค้าที่ผมขายไปที่ผมรีวิวไปล่าสุดเลยครับ ส่งมอบแล้วครับ ที่ไพโรจน์นะครับ นี่อันนี้ก็อีกหลังหนึ่งเป็นลูกค้าของบ้านสวนศุภวัฒน์นะครับ ก็ แปลงนี้นะครับก็ยังเหลืออยู่เพิ่ง ตรงนี้เพิ่งรางวัดนะครับ เดี๋ยวเราจะมารางวัดเจ้าหน้าที่จะมารางวัดวันนี้นะครับ ตอนนี้ใครทักผมเข้ามาเนี่ยยังทันอยู่นะ โอเคครับ ที่ผมอธิบายไปทั้งหมดนะครับ1ไร่พร้อมบ้านเลยนะครับ บ้านแบบที่คุณเห็นตัวอย่างเมื่อต้นคลิปอะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ ปกติ 2,290,000 บาท พี่วัด จัดโปรให้เหลือแค่ 1,990,000 บาทเท่านั้นครับ ได้พื้นที่1ไร่พร้อมบ้าน1หลัง แล้วก็พร้อมบ่อนะครับ บ่อน้ำกักเก็บน้ำได้ตลอดทั้งปีด้วยครับ พื้นที่ไม่ต้องถมแล้วนะครับ ดูถนนกับที่ดินคือเท่ากันแล้วครับ เห็นไหม ระหว่างที่ผมถ่ายคลิปก็มีรถสัญจรผ่านไปมาตลอดเวลาเลยนะครับ ที่ดินตรงนี้จ่ายแค่ 1.99 ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ส่วนใครนะครับที่มีเงินเดือนมากกว่า 15,000 บาท ก็จะง่ายมากเลยครับ ทางเรายินดีที่จะ ดันสินเชื่อให้นะครับ ก็คือพร้อมอยู่พร้อมจัดการเรื่องไฟแนนซ์ให้ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าใครนะครับที่กำลังมองหาที่ดินอยู่ ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงผมก็ต้องฝากกดถูกใจและกด Subscribe ให้กับช่องธีระวัฒน์ที่ดินราคาถูกแล้วก็บ้านราคาถูกด้วยนะครับ แล้ว เร็วๆนี้นะครับ ผมจะมีเปิดโครงการใหม่นะครับ เป็นโครงการที่แบบสุดยอดมากสำหรับใครที่อยากได้บ้านแบบยูนิคจริง ๆ นะครับ ให้กดติดตามผมไว้เลยนะครับ ผมจะพาไปเจอกับพี่ที่เป็นนักออกแบบคนหนึ่งครับ ดีกรีระดับบ้านและสวนเลยครับ แล้วเดี๋ยวมาติดตามชมคลิปต่อไปกันนะครับ สวัสดีครับ